Stock Blueprint คืออะไร
ต้องบอกว่า Stock Blueprint คือการรวมตัวของนักลงทุนระยะยาวกับระยะสั้นมารวมตัวกันนะปกติเนี่ยเอาตรงๆว่า2แนวทางเนี้ยคุยกันไม่รู้เรื่อง
ครับ ใช่
ใช่ไหมเพราะคุณต้องการเงินเร็วผมต้องการให้เงินทำงาน
มันตีกัน ถูกต้อง
นี่คือการรวมตัวของเรา
นะ ครับ แปลว่าถ้าคุณได้ศึกษาในคอร์สนี้คุณก็จะเห็นว่าในมันจะมีจังหวะที่คุณสามารถเข้าไปเล่นเร็วตีหัวเข้าบ้าน แต่ก็ยังได้ตังค์เยอะอยู่นะ และในทางกลับกันถ้าคุณมี timing ที่ดี คุณเจอหุ้นที่ใช่ ถือยาวๆให้เงินทำงานด้วยก็ได้
แล้วคุณคือใครอ่ะ
ผมหยงธำรงชัย เอกอมรวงศ์ครับ ผมเป็นเทรดเดอร์และก็ลงทุนในตลาดเนี่ยมาประมาณ 10 กว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็ได้ศึกษาซึมซับเรื่องการลงทุนโดยเฉพาะในเรื่องการใช้เทคนิค ซึ่งพอได้พบคุณแพทเนี่ยผมมารู้ว่า ถ้าเราได้ศึกษาพื้นฐานประกอบด้วย จะช่วยให้การดูกราฟเทคนิคของเราเนี่ยมันดูได้ดีขึ้น มันสามารถจับหุ้นได้ถูกตัวมากขึ้น
คือประมาณว่าหยงเทรดทุกอย่าง ที่ทำเงินได้
ถูกต้อง
ผมแพท ภาววิทย์ กลิ่นประทุม
ครับ
นะครับก็เป็นนักลงทุนระยะยาวก็ ศึกษามาก็คือตอนแรกก็เน้นแต่เรื่องของ value นะครับศึกษาแต่พื้นฐานพอมาเจอคุณหยงก็รู้ว่าเฮ้ยมันตีหัวเข้าบ้านได้ด้วยเว้ย
ครับผม
ก็เลยมาเป็นวิธีการที่ปรับใช้มาเกิดเป็น Stock Blueprint นะครับแล้วก็ต้องคุยกันว่าคุณหยงสอนอะไรบ้างในคอร์สนี้
ขึ้นมาครับ นะอย่างคอร์สเนี้ยผมจะเน้นในเรื่องของการดูหุ้นเติบโตนะครับแล้วเวลาพูดเรื่องการเก็งกำไรเราไม่ได้คุยเรื่องการ day trade นะเราจะคุยหุ้นเติบโตคือหุ้นที่มีผลประกอบการโดดเด่นหุ้นที่ขึ้นอย่างรวดเร็วผมก็จะมาแชร์ว่าเวลาคุณจะหาหุ้นกลุ่มนี้หาอย่างไรโดยใช้ 1. การดูผลประกอบการการดู earning อย่างที่ 2 การดู free cash flow ซึ่งเรื่องนี้คนไทยพูดถึงน้อยแต่มันมีประโยชน์มหาศาลมากและก็จังหวะการเข้าหุ้นนะครับเมื่อคุณเข้าใจ 3 อย่างนี้แล้วจะช่วยให้คุณเห็นว่าในแต่ละช่วงตลาดเนี่ยถ้ามีหุ้นลักษณะแบบนี้เข้ามาผ่านเรดาร์คุณเนี่ยคุณมีแนวโน้มที่จะได้กำไรมหาศาลจากมัน
ส่วนของผมที่สอนก็คือว่าผมสอนในส่วนของการเริ่มจากการแกะงบการเงิน
ครับ ครับ
เนาะนั่งดูว่างบการเงินตัวนี้ถูกหรือแพง value เป็นยังไงพื้นฐานนะครับแล้วก็เรื่องของการดู cycle จังหวะในการเข้าซื้อ
ครับผม
นะสิ่งต่างๆพวกนี้ผมว่ามันมีรอบของมันไม่ว่าจะเป็นรอบตลาดรอบหุ้นนะครับก็เอาทุกอย่างมารวมกันเป็น
อือฮึ ครับ อืม
คอร์สของการดูวิธีการเข้าระยะยาวนะครับคือจริงๆอ่ะ
ครับ
Stock Blueprint เนี่ยเราทำมาหลายเวอร์ชัน เนาะต้องบอกว่าเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุด
ก็เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดอยากให้พวกเราลองมาดูเพราะว่ามันความรู้มันตกผลึกถึงจุดที่เรามองว่าเวลาถ่ายทอดแบบนี้คุณได้ประโยชน์จากมันสูงสุดละ เรามาสมัครเรียนกันเลยนะครับที่นี่ที่เดียว SkillLane ครับ